มีคนช่วยมีคนช่วย ป๊าป๊าสวัสดีหน่อย <laughs> มีมีมีคนช่วย ให้ป๊าป๊าเราช่วย เราไปกวาดมองนู้นแล้ว มองนี้เลยบอกป๊าช่วยหน่อย เก็บดินน่ะนะกวาดดินนั่นน่ะคือเวลาฝนมันตกลงมาใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีดินซ้อออกจากกระถางไง ทีนี้ก็เก็บดินแล้วก็ไปใส่กระถางต่อ ไม่ไม่ไปไหนเลยดินบ้านเรา ให้ป๊าเก็บกวาด ยาวๆเลยเนี่ย มันจะมีดินตามพื้นเห็นป่ะที่มันออกจากกระถางอ่ะ เวลาฝนมันตกตก แข็งแรงนะป๊าป๊าเรานี่ นะ นี่เห็นป่ะต้องเก็บเห็นดินมันจะออกมาจากพื้นเลย ดินมันก็จะหลุดไม่กวาดเนี่ยมันจะทำให้ดินหลุด อืม มีคนช่วยแล้วค่อยชั่วหน่อย ไปไหน เอาแซะด้วยแซะ ฮะแซะด้วย เออ เดี๋ยวเราค่อยช่วยแซะเราถ่ายป้าป๊าก่อน อันแน่ได้ดินอีกเยอะเลยเห็นป่ะ ได้ดินได้ปูนด้วย ปูนกระเทาะมาหน่อยๆแบบนี้ดี ในตัวปูนมันก็จะมีพวก ฟอสฟอรัส แคลเซียม ช่วยบำรุงดินได้ดีต่างหาก ฮะ ตอนแรกเอ๊ะป๊าไปทำอะไรอ๋อไปเอาเสียมมา ขูดดิน สบายเรา อู้เป็นภาพที่ดีมากเลยนะเนี่ยป๊าป๊าเราแข็งแรง ช่วยงานสวน ใครคนไหนเกษียณก็บอกได้บอกนะจ๊ะ มาช่วยเราหน่อย <laughs> มามาช่วยทำสวนหน่อยนะจ๊ะทุกคน นี่ สุขภาพก็แข็งแรงดี ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานร้องเพลงให้ป๋าฟังหวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พอฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตราย โจรผู้ร้ายก่อกวน คอยจะคิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะลักควายไถนา เพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน ใครรำพึงคิดถึงคนเคยรำพัน สัญญาไว้มั่น ไม่คลอนแคลน ป่านชะนี้คิดถึงพี่หรือเปล่า เล่าแฟน พอแล้วร้องแค่นี้ กลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ดูดูดูป๊าป๊าเราทำงาน นะจ๊ะ นะเดี๋ยวพอป๊าป๊าเราเก็บกวาดเสร็จ เดี๋ยวเราพาทัวร์ พาทัวร์ผักสวนครัวกะว่าจะเอาคลิปนี้แบบสั้นๆนะ <laughs> เปลี่ยนใจแล้ว อืม เห็นไหม เก็บดิน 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 เอาไปตักใส่กระถางว่างๆนู่นได้ เอาไปเก็บไว้ก่อน มองโน้นกระถางพวกเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้นะ รู้ป่ะ เพราะว่าฝนเวลาตกมา มันช้าออกหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย มันจะช้าออกหมด
เอาต้นที่มี ต้นไม้เยอะ
อืม เดี๋ยวเราพาทัวร์กันนะ พาทัวร์ เอ๊ะ พาทัวร์บ่อยไปแล้วนะ หรือลงอีกช่องดี ลงอีกช่องดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้แหละ <laughs> ไปละ ลงคลิปไปเรื่อยๆ มีอะไรก็ลงไปกันนะจ๊ะทุกๆคน คลิปสั้นสลับคลิปยาวลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจยอดวิว มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา หนึ่งสมองสองมือทำ ถึงไม่รวยแต่เราก็ไม่มีอดตายนะจ๊ะ ไปละเด้อ แค่นี้นะ